สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวเจ้ยพาเปลี่ยนบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ มาเอาหน่อไม้ฮวกให้เพิ่น เพิ่นสั่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเขากะมาหาเลาะเห็ดปวกอยู่ดอก นี่บ้านผือ อันเสียงรถเพิ่นเลาะเห็ดปวกคือแซวๆอยู่ ได้บ่ได้บ่ทันเห็นกับตา มา เอาอันนี้ก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน
จากเห็ดปวกมาหน่อ อยากไปอยู่ ง่ายๆเถอะ บ่มีเงินเติมน้ำมัน มันเดี๋ยวนี้ โอ้ย จักสิว่าจะได เอายากหมากแพง โอ้ย
ส่งสดตัดเพื่อแก่นำเด้อ
ส่งสด เพิ่นว่าอยากเอาไปโซๆ สิไปต้มเอง
ไปต้มเองก็ต้องตัดเพื่อแก่ บ่แม่นตัดอ่อนเลย หมดหม่องกินเลยนี่นั่น
ฉลาดหลายเถาะ พูด นี่นะ ตัวใดวะ นี่มาอยู่
นี่
ติ นี่นะ นี่นะ โอ้ย มันเหล่แน่บ่เห็น
อันนี้ส่งสดครับพี่น้อง
ส่งมือเดียวก็หอด
ก็คาดว่าส่งสดดีที่สุดครับ หน่อไม้ชนิดนี้ เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นอยากกิน
ต้มทั้งเปลือก
หลายๆเมนู ต้มทั้งเปลือกแน่ เพราะว่าหั่น
มันขาอันนี้
หั่นพวกผมต้มไว้แล้วเราส่งไปนี่ คือก็ส่งธรรมดาเนาะ หั่นส่งเย็นมันก็แพง
ธรรมดามือเดียวก็ฮอด แม่น หน่อไม้อะ
ความร้อนความหยังอาจสิเฮ็ดให้เพิ่นส้มได้นะ บ่แพงดอกครับ โลละพัน
โอ้ ไปแต่ได้ค่าน้ำมันไปหาเห็ดปวกเลย โอ้ ไอ้
นั่นเนี่ย
นี่นะ
แม่น สองหน่อ ตัดถิ่มหน่อหนึ่ง ได้หน่อหนึ่ง
โอ้ พี่ โอ้ บ่เห็น มันแหล่พี่ โอ้
หลายครับ มีหลายท่านอยากมาหาเด้นี่ หังบ่มีโอกาสได้มา คือเส้นยายเชย
<laughs> ยายเชยผู้ใดล่ะ พี่ โอ้ย ป้าทวน โอ้ย อ้อมกอเดียว เออ
นี่ แซ่บ อันใดหวาน น้องสิ
อุ้ย เนี่ยบ่เห็นไดมันแหล่ นี่ตัวนี้ก็กำลัง
มันบ่ดอกน้อยอยู่
ฝนตกยุงหลายหลาย
นี่จังสิไข่แน่อันนี้ถือเป็นไส้จัมโบ้ นี่บ่
ใส่หน่อ
ข้างใน
มันเห็นหุงอยู่เลยนี่ให้สีเบิ่ง
เข้าได้ทางนี้ทางเดียวนี่
ทางใด เอาเจ้าสีเบิ่งโอ้ คนหนึ่งนางขวงไหวอยู่เนาะเอาไปสิไปเห็น
สั่นแท้เนาะ สิขัดเอาแตะนอเลยล่ะพี่น้องนอล่ำก็สิบ่เอา นอล่ำตามจริงเนี่ยเอาไปเคียนเด้นี่ เผาเคียนนี่สุดยอด
หวาน
นี่บ่
บ่เห็น
อันเด
บ่เห็นหุง
โอ้นอล่ำอุ้ยบ่ล่ำดิล่ะนอเลยล่ะนี่ ขาวๆนี่
โอ้ย ใส่อุ่นนี่นะ
จับปลายออก
มันจะแม่นบ่แม่น โอ้ โอ้ มองดีจัง บ่
บ่เอาบ่เอาบ่เอา
นี่นะ
พูนพูนนอด พูนขวามือพูน นั่นละตรงไปเลยหู้นั่นละ ลองเข้าไป
นี่นะ
นั่นละนอไหม
บ่แม่นเด้นี่
ฮะ
โอ้ย พี่นอ
นี่จังสิ โอ้ยบ่มันน้อยอยู่มันน้อยอยู่
ให้
นั่งดิน
เดี๋ยวนี้เนาะการรับชมเนาะเพราะว่าแต่เฮ็ดปวกเพราะว่าแต่นี่ อยู่เต็มที่20,000
ว้ายบางช่องเขาหลักแสนดิ
เพราะว่า แม่นอยู่บางช่อง
เฮ็ดอิหยังก็ตาม คือความนิยมครับ ของเฮาน่ะมันถึงจุดโรยแล้ว
จุดโลจุดเขา
จุดอิ่มโต อันนี้เว้าเรื่องจริง
แม่น
อันนี้เว้าเรื่องจริงคือเว้าไปนี่คือแบบบางท่านเพิ่นอาจสิรับบ่ได้แหม
เราบ่ได้แบบใด
คือแบบขึ้นจุดสูงสุดแล้วนะ
โอ้
แล้วก็บางสิบางท่านบางคนเพิ่นรับบ่ได้เด้อันนี้คือโลกมายาของแท้เด้
โอ้ อันแม่นการเฮ็ด YouTube นี่
โลกมายาของแท้เด้พี่น้องบ่แม่นสมัยตะกี้ทุกคนสิได้ยินว่ามายาหลังม่านตามทีวีโทรทัศน์ อันนี้มายาของแท้เลยนี่
ในช่อง YouTube คือว่า
ทั่วโลก
บางช่องเพิ่นก็เคยดังคนติดตาม 2-3 แสนจังซี่นะ
แม่นแล้วเพิ่นรับบ่ได้ เพิ่นรับบ่ได้
เฮาก็ตามอยู่ตามอันนี้ไป
แม่น
โอ้เพิ่นเด้คือเคียว
แพลตฟอร์มนี้นี่ กำลังเริ่มเข้าถึงจุดอิ่มโตครับ
แม่น
แพลตฟอร์ม
ก็คือคนอันนี้แหละแนมสาวเจ้ยว่าแต่อันเฮ็ด YouTube ว่าแต่รวยรวยรวยอุ้ยมันบ่แม่นอันนี้เด้อแล้วก็พากันมาหาแล่นหายืมเงินนี่มันบ่ใส่ได้ เฮ็ดแต่พอกินพออยากน้ำปากน้ำครัวเฮือน
ก็บ่แม่นว่าบ่ซอยดอกพี่น้องซอยอยู่ซอยเท่าที่ซอยได้
แม่น อีหลี
ครับซอยเท่าที่ซอยได้
เพราะว่า
ใช่ล่ะ
ไอ้
อยู่ไสล่ะเห็นอยู่ไสล่ะ
เห็นอยู่ อันนี้มันหน่อยมันอันนี้
พี่ได้เอาได้บ่นี่
ว่าแต่โอ้ยมีเงินมีทองเพิ่นว่า
มัน แพลตฟอร์มนี่ก็แพลตฟอร์มนี่อิ่มโตครับมีหลายช่องแล้วเด้
มีหลายช่อง
ที่เพิ่นแบบเลิกเฮ็ด ขนาดยอดวิวเขาเป็นล้านคือกัน
บอกผู้ติดตามมั้ง
ยอดวิวเลยผมเบิ่งคลิปเขาพร้อม เหตุผลที่เซาเฮ็ด
ใครแน่อยู่เพิ่นมีแนวเฮ็ดแนวอันนี้นะแนวสร้างบ่ล่ะ มันก็หากินตามผืนตามศาสตร์ไป
แม่น เฮาจะไปซีเรียสพี่น้อง
ก็ได้อยู่ได้กิน
แม่น
แต่ว่าเลือกเป็นหนีเป็นกันสุคน หนีมีอยู่แล้ว
คนส่วนมากบนโลกใบนี้
มัน ตอนที่เฮาอันนี้มันกะ
เป็นหนี้ล่ะ อันนี้ได้บ่นี่
ตอนมีก็มีตอนเบิดมันก็เบิดคือกันเด้อสิบอกให้
มันก็
อย่ามายืมข่อยหลายเถอะเด้อข่อยก็ มีปากอันนี้คือกันครอบครัว งวดรถจังสีนะ อีหลีก็เบาตรงๆ
ก็หาเช้ากินค่ำนี่แหละ หาเช้ากินค่ำเหลือหาก็ได้เก็บเหลือน้อยเหลือหลายก็จังว่ากันจังซี่นะ
นี่ล่ะ
เป็นธรรมดาเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์คนเรา
หลายหลายละเด้ บ่ได้คือ
ใช่ละ
ที่เว้าก็เว้า
นี่เด้
นี่เฉพาะเขาจมเขาออกข่าวออกอันนี้กันไปเซล
ต่อบ่
ๆยืมไปก็บ่ได้คืนก็มี
นั่นดิ ข้างในนั่น
บางคนก็มาขูด
นั่นละนั่นละ
ขูดเขียวเอา โอ้ เออแม่น น้อยใหญ่ดิ
เออน้อยใหญ่แต่ว่าเพิ่นเอาแล้ว
โอ้ โหแหล่ใหญ่ ตาลาย
นี่นอจังสีมาตรฐาน ก็นี่แหละครับก็เหลืออยู่เหลือกินก็ได้ขาย ขายมากก็ซื้อผงชูรสกินทั้งสี่แหละ
ขายได้100ก็ซื้อหมูโลหนึ่งจังสิอยากกินหมูแน่นี่ จังสิ
เป็นกันทุกคน ผู้เพิ่นไปอยู่นอกนะฮังคัก ขี่บ่ตั้งก้อนนี่นั่น
คนมีก็มี
แม่นอันนั้นถือว่าเป็นบุญวาสนาของเพิ่นไป
คน แม่นคนเพิ่นอันนี้ผู้แน่ก็จับอิหยังเป็นเงินเป็นทองเบิดเลยไดผู้แน่
แม่น แต่ที่แน่ๆนั่นดิ้นรนกันทุกคน
อยากให้มี
แม่นครับ พี่
อยากให้มีอยากให้เก็บพอได้ปัวเจ้าของ
โอ้ย ก็หลักๆแล้วก็ไว้ถ้ารักษาเจ้าของนั่นล่ะ
บ่แม่นสิใส่แต่30 บาทเด้ นี่
สั่งได้เด้อพี่น้อง
โอ้ย
ผู้ใดอยากกินหน่อไม้
คันเพื่อบ่ได้มาทางผีเฮ็ดจะได้
แต่ว่าอย่าสั่งหลาย
ไป เดี๋ยวเด้อ นี่ว่าแต่ลำหน่อใหม่เห็นเละๆไม่หรอ เหงาบ่
ยาวตามจริงแบบนี้ บ่เอา
ได้
แม่น
คนอื่นมาเห็นก็เอา
เอาแต่เอาไปเฮ็ดกินเองนี่ได้อยู่พี่น้องผมก็สิเผาเคียนนั่นล่ะ ต้มก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหน่อกำหน่ออิหยังนั่นมันแซ่บอีหลี
โอ้เลาะหาเห็ดปวก
นี่ ดีใจกับคุณแม่ด้วยที่ได้หน่อไม้เซตนี้
เอ้า
คุณแม่ดิเนาะ
เดี๋ยวคุณแม่คุณป้าดอกคุณพี่ก็บ่จัก
คุณพี่ซะท่าน เอาแซ่บๆเด้อพี่
พี่แม่ป้า เอาหยิบ เคาะเอา หมดดำหมดขั้น ความจริงกับพ่อแล้ว กะเพิ่นซื้ออีโปมเฮ็ดปวกเขาเจยกะแถมเพิ่นน้ำจังซี่นะ
แม่น
บ่แม่นว่าแต่สิเอา
บ่หลิว มีแต่เอากับเอาบ่มีให้จักเทื่อ ก็ได้แค่เทื่อเดียวซั่นเด้
เราต้องรู้จักคำว่าให้บ้าง
แม่น
เอ้ยเสียบคักตัวนี้
ที่สุด
ถ้าสุดสำ
<laughs> บ่เป็นหยัง เอ้ย
พี่
ผู้ใดเฮ็ด
แม่นบ่
ผู้ใดอันเฮ็ดอันนั้นเป็นแหม ดองบักม่วงดองอิหยังขายเป็นแหม
ยังหำฮ้อนบ่แล้วอยู่เนาะเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดก็เฮ็ดก็ย้อนว่าเฮ็ดบ่เป็นนี่ล่ะเพราะหำเหี่ยมฮ้อนอยู่เดี๋ยวนี้
อยากเฮ็ด หน่อไม้คือจีนเขา
แม่นมันแซ่บอีหลีกินกับข้าวได้
เคยกินละตี
บ่ทันได้เคยกินแต่ผมว่าแซ่บแน่นอน ก็สิเป็นคือผักกาดดองแหม
ทาลิสติข่อยหลง
เฮ็ดคือเป็นรสชาติก็สิออกคือผักกาดดองนั่นล่ะครับหวานๆมักเผ็ดแหน่ก็สิมีตอนบักพริกจังซี่แหม
เออเขาเฮ็ดไอ้ใส่บักพริกคักเด้อนั่น
เอาหั่นเขาใส่คักเขาก็จะคักคือเขาติล่ะ
เบิ่งในคลิปเนี่ยคือเป็นตาแซ่บเป็นตาหวานแท้ใส่บัก
มันเรื่องแซ่บมันแซ่บก็พอเดาทิศทางถูกอยู่ว่าคือผักกาดดองนั่นล่ะ
อีตัวนี้เอาบ่เฒ่า
บ่ทันเฒ่า บ่ม่วนบ่เอา ไป
พอแล้วแหละ สะอื่นสะอ่อน
แม่น
ยังอ่อนอยู่ในทางนี้ขุดเอาบ่
อิหยังนี่แหลมๆใบไผ่ติ
เอ้ย มาก็บ่มาอยู่หิมทางปานใดแห่งแต่พ่อแห่งแต่อันนี้ ไอ้ล่ะสองหน่อโอ้พี่
โอ้ย หน่อไม้อยู่หม่องหนึงสี่บ่คนอยู่หม่องหนึงแหม
นี่ เงียนพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ โอ้นี่นอกระเด้งแม่นบ่ กระเด้งบ่เอาเนาะ
บ่เอาบ่เอาแบบนั้นบ่เอาแบบนั้นเพิ่นแก่ตั้งแต่อยู่เหงาแล้ว
ไหน
มันสิเอายากเสียเดี๋ยวนี้
นี่ลำมันมันจะได้ แม่นบ่ อุ้ย นี่หยังเด้
พี่
ไหน มา โอ้ย โอ้กระเด้ง
ก็ว่าอยู่คือสิคุ้มคักแท้ผมก็ยืนมึงไปอยู่
โอ้ย นี่ใครที่มันเด้อครับ